เอาฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูครับ เสี่ยหนึ่งเสี่ยหนึ่ง เสี่ยหนึ่งสายซิ่งครับ จะพังรถไถเสี่ยนุ้ยเปล่าเนี่ย ดูครับ โอ้ รถไถเราจะพังไหมเนาะ เพื่อนๆอยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้แต่งสปริง มาแล้วครับ ใช้สปริงกาวนาของช่างฉัดครับผม เรียกว่ารอบของเครื่องยนต์นี่ มิดไมล์ครับผม มิดไมล์ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ โอ้โห ซิ่งเลยทีเดียวครับ แรงครับตัวนี้แรง ตอนนี้ก็เทพื้นที่ น่าจะประมาณสองไร่กว่าๆครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ มาแล้วครับเจ้ายักษ์ โอ้ ดิฟโชว์ครับ พังรถกูแน่นอนเลย <laughs> โอ้ นี่ครับ มืออาชีพมืออาชีพ มาแล้วครับ เจอรถแรงครับผม <laughs> เอ๊ วันนี้เสี่ยวุฒิมีตุ๊กตาหน้ารถมาด้วยครับ ใครเนาะคุณนินหรือเปล่า เจ้ายักษ์น่าจะได้ ห้าหกเที่ยวแล้วมั้งเจ้ายักษ์ ดีครับ น่าจะเป็น เอ่อสาวๆครับ ดีประดับยนต์มาด้วยครับวันนี้ เที่ยวนี้เสี่ยวุฒิได้ เด็กติดรถมาครับผม นี่ครับ เสี่ยหนึ่งโชว์สเต็ปแล้วครับ อ่ะ เอ้พี่วุฒิ ใครใครไอมาด้วยอ่ะพี่นินบ่ อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์
นี่เขามาเป็นคู่เป็นคู่ไอเรามาทำไมไม่มีคู่อ่ะ
เราไม่มีคู่เลยเนาะ เขามีประดับยนต์มาด้วย
เออไอเรานี่ดิ
<laughs>
แล้วเราทำไมไม่มีคู่เลยวะ
อืม
เดือนแห่งความรักนะเดือนนี้
ใช่ใช่เดือนกุมภาครับ กุมภา เป็นไง แอล ห้าสิบ ใส่ใส่สปริงช่างฉัด เพื่อไวเนาะ ปุ๊บปุ๊บ
มา มาก็เพิ่มมาหน่อย
มาเพิ่มขึ้นเลย
มามาเพิ่มมาอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วจะใส่โบเหมือนพี่ด้วยเนี่ยโอ้โห คันนี้ครับรถทำคลิปครับรถไถนี่แหละ เริ่มต้นของ
ได้คลิปเลยใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
ได้คลิปเลย นี่คันนี้แหละยอดวิวเป็นล้านนะ ช่วงที่ไถนาไถอะไรก็ได้คันนี้แหละสร้างคลิปครับผม ไลฟ์สดเหรอ อ๋อ นี่ครับ อ้าวขอบคุณ ขอบคุณการรับชมครับ ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะ เอาคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูครับ เอาอย่าลืมฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งครับ นะวันนี้ก็ได้ ช็อตเด็ดครับเสี่ยหนึ่งโชว์สเต็ป กับรถ ไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ สุดจัดปลัดบอกเลยทีเดียวครับผมเรียกว่า แรง เกิน นะเกินลิมิตนะครับนะ อืม เอาฝากฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ขอขอไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ